ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อเรือง
สี่เอ็ม
เอา
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
เมื่อนี้ มาตามนัด
โอ้โจ้
<laughs> อ่า
ให้นัดละตี
ว่า
โอ้
แอดมินละนัด <laughs> อ่า
<laughs> เอา มาตาม
พอเพิ่นว่าถามว่าเขียนให้บ่มั่นใจ
อ่ะ
อืมก็เลยมื้อนี้ต้องมาว่าปู่เพิ่นมาเขียนให้แล้วยัง
มันหลังวันพระแล้ว
อืม
เออวันหลังวันพระแล้วดิ
เออ
อืม
ก็
มา
ก็ติดสถานการณ์
เอ่อที่บอกไปตอนตองวดคือได้ยินเสียงเว้าซื่อๆอ่าบ่บ่ได้บ่ได้เขียนให้
อืม
อ่าแต่บัดนี้มาตามเอาเพิ่นเขียนให้ว่า สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะระหว่างเลขที่ปล่อยออกไปสองหางสามหาง
เป็นไงพ่อสวัสดีพ่อ
อืม
สวัสดีพ่อเรืองครับผม
ครับผมอืม
ครับสวัสดีครับ
อ้าว เป็นยังไงพ่อ
ว่ามือ ขึ้นวัน วันโกน
วันพระเมื่อวานนี่
อ่า
มือขึ้นพุ่น
อ่า
โอ้ขึ้นขึ้นก่อนนี่
ขึ้นวันโกน
อืมอืมก่อนดิอืม
อืม
ฝันเห็น พญานาคเชิญอยู่ทึ่ง
ว้าโถ
โอ้โห
กับ เชิญอยู่ พอประมาณสี่บ่าย บ่ายสี่โมงห้าโมง
โอ้ฝันเห็นยามเว้นติพ่อ
ฝันเห็นอย่างนี้เลย
ว้าโถ
โอ้ แต่ว่านอนยามคืน
งาน
อืม
อือ
พญานาคกับอันพระอาทิตย์นี่ส่องแสงลงมาคือจังซี่แหละ
เออ เออ
จ้าจังซี่
โอ้
อืม
เซิร์นอยู่บ่ติ
เอิ้นอยู่
อืม
เดี๋ยวไป เห็นนี่ จำว่าได้จำได้ตัวเลขศูนย์
เอา
เพราะว่าท่าน มือนั่นอัน คนมีโชคเอา เอาหอยมาจากระยองเอามาฝากกับกุ้งกินแล้วทั้งขี่ทั้งหาก
อ่า
โอ้
โอ้แค่ทางเลยบัดนี้เต้
เออ
บัดมือขึ้นมาฝัน
โอ้โถ
เออ เอา ฝัน
มันพามาฝันบัด
อ่าเป็นไงพ่อ
ฝัน ขี่จักรยาน
เออ
ผีมาดึง
ฮะ
ผี
ผีมาดึง
เออ
ดึงจักรยาน
ดึงจักรยานไว้เดี๋ยว้ขึ้นไป
โอ
ดึงโยงสีดึงทั้งหลัง
เออ อืม
โอ้ยคิดจังไงวะสันก็
โอ้ผีดึงจักรยาน
อืมก็ได้กำขี้หินมาทอง
อืม
อิติปิโสย้อนหลังวานใส่ก็ได้
ฟาดโอ
อืม
แตก้
โอ้
ไปบัดนี้
อืม
มันเลยว่าล่วงรถมากว่าสัน
เออ
ดิ
ก้าวจากมองรถนี่ไปนี่รู้คนน่ะก้าวไปเจ็ดเก้าว่าสัน
เออ
โอ้
มันว่า ก้าวไปเจ็ดเก้า
อ่ะ
ก้าวจากวงนี้ไป
เจ็ดเก้า
ให้ได้เจ็ดเก้า
เออ
อื
เอ้า
ม
เก้าเจ็ด
เออ
อ่ะ
แต่ตีเป็นอัน เป็นเจ็ดเก้าศูนย์เพราะว่ามันว่าเจ็ดเก้าศูนย์ แต่ถ้าเฮาสิซื้อกลับก็ ศูนย์เก้าเจ็ด
เออ
เท่านี้เนี่ย
โอ้กลับเอา
กลับเอา แต่เลขล่างหกสามตัวเดียวไปเลย
โอ้
โธ่
อืม
ตัวเดียวไปเลย
อืม
เออหกสามล่าง
ขึ้นล่างเลยตัวนั้น
แม่นคือล่างเลยหกสาม
อื
ป๊าดโธ่พี่น้อง
ม
บนก็คือ
อ่ะ
กลับเอา
เออ
ศูนย์เก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้าศูนย์
อยู่ในหัน
โอ
อยู่ในหันละ
โอ้
หางเดีย้ว
เออ
แค่ครับ
ถ้าอย่างได้เรียกมือบวงสรวงมือขึ้นต้นหมากเรื่องไม่
อ่ะ
ไทยเพิ่นเบิ่ง
อืม
โอ้
YouTube
เลขธูปตั้งหาก
เห็นบ่ รูปตั้งหาก ให้
เลขฝันต่างหากเลขธูปต่างหาก
เออ
อืม
ตอนนั้นผู้ใดมักก็ซื้อ
โอ้โตโตโต
อืม
แฮง
หกหกสองเจ็ดหรือเจ็ดสองหกมันอ่านขึ้นอ่านลงมัน
อ่ะ
โอ
อ่ะ
เลขถูก้
อืม
นั่นน่ะ
คือ คือความหมายคือ อ่า ปูศิลาเพิ่นมาบอก
แม่น
ว่าบอกเลขคนเจ็ดเจ็ดศูนย์หกถือ
แม่น
แล้วก็ อามาบอก
อ่ะ
ว่าบอกเลขเจ็ดศูนย์หกถือ
อ่า
อืม
เออ เพิ่นก็เลยปูศิลามาเขียนเลข
เด็กยัน
ตัวยัน
เออ
เอาหัวขึ้นเอาหางลง
แม่น
โอ้ความหมายนี่แห่งว่าเลขบอกถือมาตั้งแต่ คลิปแรกแล้ว
อ่ะ
แม่น
อืม
ตีเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดไปรถ
เอออืม
อ่ะ
แต่ว่าผีมาบอก ยางลงมาจากหัน ยางเก้าแรก
บ่อันลงลงรถมาแล้วบ่
เออ
ผีบอก
ก้าวมายัก เจ็ดเก้ามึงรู้ว่าซั่น
โอ้เก้ามาจากเจ็ดเก้า
อ่า
ความหมายมันก็เลยมีเก้าเจ็ดเก้า
แม่น
เออแต่พอเรื่องว่า วัดบอกคันบอกเก้าเจ็ดศูนย์
เออมันว่านั่นเพราะว่า มันว่ามัน ตายอยู่ข้างข้างโดนแล้วมันว่า
โอ
โอ้้
ตายอยู่นี่โดนแล้วว่าซั่น
เออ
ที่
เออเฮ็ด
ที่เสียงว่าอันซุ่มมันที่รถขวมรถเขียมไปนั่นบ่
อ่าอ่าอ่า
เอ
อืม
อ่าอ่า
ออืมอืมอืม
มันก็เลยไปพ่อพ่อเรื่องขี่จักรยานไปได้ดึงให้ไว้
แม่น มันได้ดึงไว้
โอ
มื้อคืนนี่แม่นบ่เนี่ย
้
เมื่อคืนเนี่ย
โอ้ ฝันมื้อคืนนี่ล่าสุดพี่น้อง
อืม
โอ้
เรียกมันก็มีซ้ำตัวเก่าตัวนั้นนี่เจ็ดศูนย์เก้าเห็นบ่เออนั่น
เออ
พ่อก็เลยมั่นใจว่าเจ็ดศูนย์เก้านี่ละติเจ็ด
อืม
อืม
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เจ็ดไปนี่ละ
แม่นแม่นแม่น
ล่างยังยืนคือเก้าหกสาม
หกสามตัวเดียว
อ่าติโท
นะ
อืม
เอาล่างก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้
อืม ตัววงกลมนี่คือเจ็ดศูนย์เก้า
แม่นเจ็ดศูนย์เก้า
อื ม
อืม
เอ้าเมื่อกี้ออกกันเจ็ดศูนย์หก
อ่า
บานนี้สิมาหกศูนย์เจ็ดอยู่นี่บ่อ๋อเจ็ดศูนย์เก้าอยู่นี่บ่
เจ็ดศูนย์เก้า
อ่า
เก้าศูนย์เจ็ด
อ่าเพราะว่า
จังว่าเนี่ยมันมาแค่นี้
เมืองไปเมืองมา
อ่า
แต่แต่เลขมันนั่น
เออ เออ
ถ้ามันมันบ่นั้นมัน มันเว้าว่า
อ่า
เจ็ด เก้าศูนย์เนี่ย
เออ
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
อ่าตัวที่ออกปากแท้
โอ้ตัวที่
โอ้
อืม
ออกไปคือเจ็ดเก้าศูนย์
เลยมันกลายเพื่อนกลับเอาแน่หั่นน่ะบ่
ออกปากแท้ๆ
เอ่อแต่ว่าเขาลงไว้แล้ว
เป็นหยัง
เจ็ดเก้าศูนย์นะพี่น้อง
คือเจ็ดศูนย์เก้า
แม่น
เด้อ
ตั้งแต่ต่องวดมา
ก็จะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืมมันจะเรียกตัว
ๆอ่า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ตัวเดียวกันก็อยู่
เดียวกันเนาะ เออ
อ่า
ในหั่นน่ะ
เออ
เพราะว่ามันว่าลงรถมาเก้ามาจากเจ็ดเก้าดูซั่น
อืม
อืม
อืมเก้าเจ็ดเก้า
อืม นั่นก็ได้เก้าเจ็ดเก้า
อืม
อืม
งามคือกัน
เนี่ย
อืม
เขาบอกบอกท่านนี้เนาะ
อืมเพิ่นวางซั่นเนี่ย
เก้ามาให้ได้เจ็ดเก้ารู้วะดิเจ็ดเก้ารู้
เจ็ดเก้า
เก้ามาให้ได้เจ็ดเก้ารู้
อ่า
เออเอา
อ่า
เออ มันก็มีสองตัวหกสามก็มีแต่ตองวด
แม่น
เออหกสามมีคลิปที่สองคือ มาบอก ผู้หนึ่งบอกว่าสองหกสามผู้หนึ่งบอกว่าสามเก้าเจ็ด
อืม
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 อ่ามันเห็นมีมาต่อตองวดอยู่แล้วว่าเลขอยู่ในนี่อยู่แล้ว
แม่นแม่น
อืม
นี่ก็คือมันย้ำอีกแล้วเจ็ดเก้าศูนย์
เออเออหมื่นหมื่นก็
แม่น
เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดหมุนไปหมุนมา
คือมาย่ำ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเก้าศูนย์เจ็ดนี่แหละ
อืม
กลับไปกลับมานี่แหละอืม
ล่างหกสามนะคะพ่อเรือง
เออ
ย่างหกสาม
อืม
มีสามหกสามเก้าคือเก่า
เจ็ดที่
เออมันอยู่ในนี่หมดแล้ว
อืมกลับเอากลับหัวกลับหางเอา
เออ เออ
ตัวตรงๆตัวไหนก็พอ
ตัว บอกตรงๆนะคือ เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
เอา อ่า
อืมเอา แห่งว่ามันได้เขียนแล้วก็
ตัวว่าน เหลือที่เอาศูนย์ เก้าเจ็ดกันได้มันมันอันเดียวกันนะ
เออ มันอันเดียวกันอืมอ่ะไปไปหมุนหกประตูง่ายกว่า
อันเดียวกัน งานหกประตูง่ายก็
อืม อืม
อ่า
เลขล่างนี่ นำลงไป
หกสาม
หกสามเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
อ่า
เรียกทูบก็แล้วแต่
เออ เลขสูตรตัวไหนก็พอ
สอง ถ้าเขาอ่านขึ้นไปนี่มันสิเป็นสองโอ้เป็นหกสองเจ็ด
หกสองเจ็ด
อืม
ถ้าเขาอ่านลงมันสิเป็น
เจ็ดสองหก
เจ็ด สองหกมันก็ตัวเดียวกันนั่นน่ะ
เออ
เลขนี่
เอ้ามันมีอยู่นี่สองหกคืออะไร
อ่า
เออเออมีอยู่ว่าเมื่อเขียนกันได้เพราะว่ามันก็เยอะหันขึ้นกลับเอา
เออ เออ เขียนไว้ให้เพื่อนเจ็ดสองหก
ตัวหกสามเน้นล่างเลยบ่พอ
แม่น
อืม
อันนี้เป็นเลขทูป อืม
อืม โอ้ผี
อืม
จอดจัดมาดึงท้ายเจ้
ดึงจักรยานไว้วะจี
อืมใช่
อ่า
แสดงว่า
มันเป็นจังไดพอ
มันมันเป็นสะพานนี่วะ
อืม
อ่า
ในฝันว่าเป็นสะพาน
อืม เออ
อ่า
แสดงมันตกอยู่ อันเข้าไปไปทางอุดรมันอยู่ข้างซ้ายมันตกอยู่ข้างซ้าย
โอ้หูจักว่า
อ๋อ
มอง
แม่น
มองจุดเกิดเหตุเลย
อืม
แม่น
โอ
ป้าโธ่
้
แสดงว่าเขาสิเฮ็ดสะพานเขาสิเฮ็ดทางเวียงลงอาจมันสิตก
อ่าอ่าอาจจะ
อ๋อ
มันว่าตายอยู่นี่โดนแล้วมันว่า
วิญญาณสิอยู่หั่นติ
อืม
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 โอ้ อืม เอา ก็ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
อืมอ่า
เจ็ดเก้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ด
อืม
อ่า ล่างหกสามตัวเดียว
สามตัวเดียว
อ่า อืม อ่า แต่ว่าชุดที่ว่าเขามาเถียงกันที่แรกกันเอาไว้คือเก่า
ก็มันก็อยู่ในอันเดียวกัน
อืม
อ่า
มันอยู่ในนี่หมด
หมด อืม
อืมคือของพ่อนี่มันอยู่ในนี่หมดเลย
อ่า
เนี่ย
เออ
อ
เขามาบอก
อัน
ืม
นั่นนี่ก็หกสาม
เออ
อันนี้ก็เก้าเจ็ดก็อยู่นี่
เออเก้าเจ็ดก็อยู่นี่
อ่า อ่า
เจ็ดเก้าก็อยู่นี่
เออ
อ
หกสามก็อยู่นี่
ืม
งาน
สองหกก็อยู่นี่อีก เนี่ย
เอา
เจ็ดสองหกเนี่ยนั่นบ่ล่ะ
อืม
เออ
เอาพี่น้อง
มันผิดแต่ว่าบอกว่า เก้าลงมาจากมองไหนได้เจ็ดเก้าดู
งาน
ให้ได้เจ็ดเก้าดูเก้าเจ็ดเก้า อันนี้มีเพิ่มเติมแค่เก้าเจ็ดเก้าแต่ว่าตัวอื่น ก็ซ้ำบ่เพิ่มละ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอยู่ในนี่หมด
งานอยู่ในหันเรียกอยู่ใน
เออคำมันเขียนนี่มีแค่นี้สองหางนี่
งานมีเท่านั้นน่ะ
เออ อะไรเขียนไว้แล้วก็เลยให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเบิด
งาน
ทุกหม่องทุกตัวปฏิว่าบ่เขียนไว้บ่เลี้ยงบอกตัวนั้นบ่นี่บ่เขียนไว้บ่ได้เขียนไว้เบิดแล้ว ตัดสองตัวอ่อนบ่พอเที่ยง
งานตัดเหรียญสองตัวเอา
อืม ตัดชุดได้มันก็ได้สามหกสามเจ็ดสามเก้า
มันก็ ตัดสุดไหนมันก็ได้ เท่านั้นน่ะ
เออ
เนี่ย เจ็ดเก้าก็อยู่ในอันสามตัวหันเอียงก็อยู่ในหันนะ
ครับ เออ
หกสามก็อยู่หัน
อืม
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 เอา เอา เอา
บ่ออกหรอกตัวเก่า เอฟซี
อืม
บ่ซื้อก็ได้ตัวนี้
อืม
อืม
เออ
เออซื้อตัวพี่คันสิซื้อ
เออ
อืม
บอก เลขออกบอกเลขคนถือเจ็ดศูนย์หก
อ่า อืม
อืม
แต่ว่าคนมาเขียนเลขตัวยันเอาเอาหางลงก็เลยมีเจ็ดศูนย์เก้าเพราะว่าปูศิลาเพิ่นมาบอกสันเด้อครับ
งาน
เอฟ ซี ครับ
อ่าแคปหน้าจอพี่น้อง
อ่า ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าเพิ่นกระมวลกันไล่ทั้งหมดก็ได้ แม้แต่แอดมินก็ยังย้อนเยาะเยาะ <laughs> เอาโศกโศกมันมันลำลำไปด้วยครับ เอฟ ซี ครับผม ครับ เอฟ ซี ครับผมตัวเน้นๆของพ่อเรืองมื้อนี้นะครับเนาะ เจ็ดศูนย์เก้าครับ เอฟ ซี ผมล่างหกสามนะครับเด้อ ตาเด่นสองตัวเอาอยู่ในหันหมดนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม อ่าโศกมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อ่าตาพอไว้ทำคลิปแรกมาเจ็ดศูนย์เก้ามีมาตลอดครับ เอฟ ซี ผม คลิปที่สองมาเพิ่มสองหกสามแล้วก็สามเก้าเจ็ดครับก็มีตัวอยู่ในหันคือเก่าเลขอยู่ในหันคือเก่าครับ บัตรคลิปที่สามมามีเพิ่มเติมคือเก้าเจ็ดเก้าผีมาบอก ให้ย่างมา เก้าแรก เก้ามาให้ไปได้เจ็ดเก้าว่าสันว่าเก้ามาให้ได้เจ็ดเก้านะครับเนาะ เอฟ ซี ผมส่วนเลขล่างเพิ่นมาเน้นนะครับเนาะปูเพิ่นมาเน้นหกสามตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับผมอ่ะคลิปนี้โชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผมคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับขอจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้พอกับไม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับผม